นี่นะครับผมวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผม อ่าสืบเนื่องมาจากชุดจัดโปรนะครับลูกค้าเพิ่นก็ได้มาเอา ปั๊มนะครับผม อันนี้เป็นแฮนดูโรนะครับ แล้วก็เป็นเพิ่นจะได้ซันเทคก็เหลือซันเทคเมื่อกี้แผ่นก็เลยให้เพิ่นไปครับซันเทคสามร้อยสามสิบวัตต์นะ มันเหลืออยู่ห้าแผ่นนะเพิ่นเอาไปสามแล้วนะครับ ซันเทคมาตรฐานระดับโลกครับผมอันนี้เป็นปั๊มนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นะครับแฮนดูโรท่อออกสองนิ้วนะครับผม นะครับใช้สามแผงอนุกรมกันนะครับ ปริมาณน้ำก็ได้ สิบเจ็ดคิวต่อชั่วโมงนะครับ อันนี้คือสูงสุดนะอยู่กับแดดกับพลังงานแต่ว่าตัวนี้ก็สามารถขนานได้หกแผ่น อนุกรมสองชุดชุดละสามแผงแล้วก็อนุกรมกัน สอง string นะครับทำเป็นสอง string หกแผงเนาะ ไปเบิ่งตามลูกนะครับ แฮนดูโร น้ำแห้งตัดนะครับแล้วก็เป็นโม่ให้พร้อมเพิ่นพร้อมโม่กล้องให้พร้อมนะครับนะ กองโม่กับกองโมโม่นะครับ อ่าต้องโม่ให้เพิ่นเนี่ยกองโม่ละเอา <laughs> นี่กองเดิมมัน ตัวเดิมมันจะเป็นอย่างนี้ถอดออกเนาะ ต้องถามท่านลูกค้าแล้วเพิ่นดังอยู่เนาะเป็นไงครับ ได้โม่กล้องให้ท่านบ่
เออโม่อยู่
อันบ่โม่เป็นยังไงอันเดิมๆ
อันบ่โม่น้ำบ่ไหลเลย
อยู่ในโฮมบอกถึงอยู่ในโฮมเนาะ
<laughs> เอออยู่ในโฮมเออ
อยู่ในโฮมมันบ่ไหลแต่ว่าไอ้ตัวโม่แล้วเป็นยังไง
เออ ไหลดีนี่แหละคือเห็นนี่แหละคือตาเห็นนี่แหละไหล
ไหลดีเนาะ <laughs> แต่ว่านี่ใหญ่มันไหลดีเพราะใหญ่ออกไปพูดแล้วอันนี้คือโม่แล้วแต่ว่าไอ้ตอนนั้นเปรียบเทียบเพิ่นเบิ่งเขาอยู่ในโฮมเนาะ
อยู่ในโฮมอืมในโฮมก็ไหลไหล
มันต่างกันเนาะ อ่าคือใหญ่ออกไปแล้วอันนี้มาได้ใส่ครับ
มาเจอนี่แหละประโคนชัย
ซื้ออย่างเนาะ
คือ
ซื้อไหน
แกน
ฮะ
ซื้อเหรียญซื้อแกน
ซื้อเหรียญซื้อแกน
อ่า
ลูกค้าเก่าเพิ่นแนะนำมาบ่
อ่าลูกค้าเก่าแนะนำมา
ที่เพิ่นมาเอาน้ำผมเนาะตั้งแต่หลายๆปี
อ่า อ่า
อ่าซื้อลินเนาะซื้อลินพี่ลินคุณพี่ลินจำได้ว่าไปซี่แผงบ่
ซื้อลิ้น อ่า
อยู่ใกล้กันน่ะสิครับไปเบิ่งไปเบิ่งของเพิ่นเนาะ
อยู่ใกล้กัน เออหัวติดกัน
ครับ อ่าก็แฮนดูโรเนาะมาตรฐานเนาะแบรนด์ผมก็
อ่า
นี่ครับก็สืบเนื่องมาจากจัดโปรแล้วเพิ่นก็ฮู้มาจากอ่าคุณพี่ลินที่ลูกค้าเก่าอยู่ประโคนชัยเนาะครับเนาะเนาะ
อ่าประโคนชัยประโคน
เออก็มาเอาชุดสามแผงอันนี้ก็ลดให้ครับแถมซะ
มันหลายเจ้าแล้วที่มาเอาจากนี่
ครับ ขายราคาถูกราคาลดโปรนะครับอ่าก็ไปเบิ่งในโปรนะเว้าหลายเดี๋ยวจะสับสนกันผมก็จำราคาบ่ค่อยได้อันนี้ให้เพิ่นไปราคาแค่
คนเดียวนี่ล่ะแนะนำ
สองหมื่นกว่าบาทเอาบ่เอ่ยดีกว่าเดี๋ยวสิโหแต่ว่าสองหมื่นกว่าบาทแหละ
อืม
เดี๋ยวลูกค้าที่เพิ่นสั่งไปแล้วสิว่าคือถือว่ากันหลายแท้ อันนี้เพิ่นมาเอาเองครับมาเอาเอง แล้วก็สิแถมพร้อมลูกสาวมันขอพัดลมมาซั่นจัดให้ ครับพัดลมตัวนั้นก็สามร้อยกว่าบาท <laughs> แถม นะครับมันก็มีหลายรุ่นนะครับตามคลิปเลยที่ผมลงโปรนะ ชุดสองแผงนี่ อ่าน่าจะสองสองหมื่นสามพันบาทนะได้ mono half cell สองแผงนะครับ นะครับ อ่า ตัวชุดสามแผงนี่น่าจะ สามหมื่นสามพันบาทนะครับสามหมื่นสามพันบาทนะนี่นะแฮนดูโรนี่นะท่อออกสองนิ้วปั๊มตัวนี้แหละ ชุดสองแผงเอ้ยชุดสามแผงสามหมื่นสามพันบาทนะครับสามหมื่นในราคาโปรนะครับนะ แล้วก็มีหลายอย่างทั้งปั๊มหอยโข่งปั๊มหยังเนี่ยเดี๋ยวท่านได้ลง อันนี้ก็มาเทศให้เพื่อนก่อนนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่นะครับพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ฮะ หมอยี่สิบห้านะครับเนาะ ขออภัยเป็นว่ายี่สิบห้า วันนี้วันที่ยี่สิบห้า <coughs> ก็เหลือบ่หลายตัวแล้วครับปั๊มเพราะว่าก็ส่งไปเรื่อยๆเมื่อวานก็ส่งไป อ่าเดี๋ยวมีคลิปนะครับเมื่อวานก็ส่งไปน่าจะสี่ชุดนะครับ ปั๊มแฮนดูโรนะครับนะ แต่ก็เป็นแผงเหลือบ่หลายครับนี่ตามนี้เลย นี่ครับแผงที่เห็นนั่นแหละ ที่แรกว่าเอามาแจกนะครับขอวิวบ่ได้เลยบอกว่าสองหมื่นวิวก็คือผ่านมาสองเดือนบ่ได้ผมขายทิ้งเลยครับ ขายทิ้งอ่าสืบเนื่องตัวนี้ก็คือเป็นผลกำไรจากงานหลวงนะครับนี่คือเป็นกำไรแต่ว่าเอาบ่หลายก็คือนี่มันก็มีทุนมีอย่างนี่นี่แต่ว่าผมก็คือขายในราคาถูกเอาไปเช็คราคาเดี๋ยวเลยครับทั่วประเทศนะ อ่าลูกค้าที่เพิ่นสั่งจองว่าเพิ่นหูราคาหรือว่าลูกค้าเก่านะครับเพิ่นจะรู้เพิ่นจะเอาเพิ่มนะครับนะ ลูกค้าลูกค้าเก่านี่สั่งเพิ่มหลายชุดอยู่ นะครับนะ เพิ่นจะหูราคากันไปเช็คได้เลยทั่วประเทศนะครับถ้าให้เช็คได้เลย ว่าปั๊มราคาเท่าใดแผงอยู่ห่างก็มีครับไปเบิ่งได้รวดแต่ว่าต้องแฮนดูโลเท่านั้นนะเอาไง เอายี่ห้อไปบ่แฮนดูโลก็ได้ว่ามันสิแพงกว่าที่ผมจัดบ่แค่นั้นแหละไอ้ยี่ห้อธรรมดาก็ได้ยี่ห้อ อ่าจินดงจินแดงทั่วไปก็ได้นะครับอันนี้เป็นปั๊มมาตรฐานนะครับนะ อ่าสแตนเลสทองแดงแท้นะครับป้องกันน้ำแห้งน้ำขาดนี่ตัดเลยนะครับนะ น้ำขาดนี่ตัดเลยแล้วผมจะยกให้ดู กระเทียมให้เบื้องหลายตัวเลยนะครับนะ ตามคลิปจะว่ากะ ยังคุณภาพเดิมเพื่อเขานะครับนี่น้ำไม่แห้งนี่นะ เบิ่งปริมาณน้ำสิบเจ็ดคิวต่อชั่วโมงครับตัวนี้ เดี๋ยวเทียบให้เบิ่ง เดี๋ยวที่ว่า ลดประสิทธิภาพบ่หลายปีแล้วนะครับเดี๋ยว เฮ็ดผู้เดียวนะครับแกะนะ น้ำขาดตัดเลยครับบ่มีใหม่ครับตัวนี้ รับประกันในสองปีครับเดี๋ยวเขียนใบประกันให้เพิ่นนะลูกค้าซื้อไปจะหูเลย เอาคลิปยกขึ้น อ่าลองเช็คนะต้นแดดแห้งดีครับ อ่าฟังเสียง น้ำขาดตัดเลยนะครับ
ขึ้นมา
ใช้เวลาจักหน่อยตัวนี้ อันนี้เป็นตัวเทสนะตัวไม้ให้เพิ่นบ่แม่นเอาตัวนี้ให้นะครับ <laughs>
เอาตัวนี้ให้กับพี่นะครับ
นะครับผม แดดมันดีนะรอบมันจัดก็ใช้เวลาจักหน่อยเอา ปั๊บน้ำก็สิไหลออกนะครับนี่ วิดีโอตัดไปเหมือนกันครับมันกันนั่นละน้ำกำลังไหลออกพอดีแล้วไปเบิ่งปั๊มเออไปเบิ่งกอง control มันจะขึ้นเป็นรหัสนะครับ พี สี่สิบแปด พี สี่สิบแปด ก็คือน้ำขาดน้ำแห้งนั่นแหละ นะครับนี่ พี สิบแปดกับพริบนะ แต่น้ำมากกับสูบไม่ได้ใส่เวลาโดนเพราะว่าต้องรอถ่วมปั๊มกับเป็นชั่วโมงพุ่นนะครับ นอกจากเขาจะเป็นอ่า reset ก็คืออยากให้มันสูบไว้ก็รอเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงหรือว่ามือไม่ก็ได้เพราะน้ำมันขาดเนาะ นะมันป้องกันประมาณที่ว่าสูบไปอีกครับมันขาดมันก็ตัดอีกอยู่หันแหละครับ นะนี่คือรหัสโค้ดมันก็คือสำหรับ Henduro พี สี่สิบแปด ก็คือน้ำแห้งบ่อนะครับ ถ้าเป็น พี แอล คือแดดเบิร์ดนะมันจะเป็น พี แอล นะครับ พี แอล ก็คือ power low นะครับ อ่า พี สี่สิบแปด คือรหัสน้ำขาด แล้วมันจะมี พี หาหนึ่ง อันนึงคือต่อแผงบ่ถือนะครับ มันจะมี พี หาหนึ่งแค่นั้นแหละ สำหรับแบรนด์อ่ามันก็ส่วนมากกล้องมันก็สิใกล้เคียงกันแต่ว่ารหัสสิคาดเคลื่อนตัวเลขนะครับนะอาจจะเลขบ่ตรงแล้วแต่ยี่ห้อนะครับนี่ครับสามารถใช้ได้หกแผง อนุกรมกันทำอนุกรมกันสองชุดชุดละสามแผงทำสองสตริงนะครับ มาขนานกันหกแผง อนาคตนะเพิ่นได้ได้สามแผงเพราะว่าเพิ่น สูบบ่หลาย น้ำเพิ่นอยู่แค่เท่าไหร่ครับสิบเอ็ดเมตรบ่
สิบเอ็ดเมตร
น้ำมันยังอยู่สิบเอ็ดเมตรนะครับนี่ก็โม่ให้เรียบร้อยพร้อม เปลี่ยนกองควบคุมโม่กองควบคุมให้นี่ครับนะ อ่ะตามนี้แหละ มันก็นั่งอยู่นี่แหละว่าผมโม่ให้แล้วก็ที่แรกแผงอยู่ในโฮมไม่เนาะครับเนาะแบบบ่มีนี่อยู่ในโฮมที่แนมเห็นนี่นะเห็นบ่ครับเงาเอาตั้งไว้นี่สามแผ่นไอ้ที่บ่โม่เนี่ยคือน้ำบ่ไหลแล้วกระชากกืดหยุด พอจะใส่ตัวโม่เขาเป็นตัวลงซอฟต์แวร์ใหม่แล้ว น้ำพุ่งจากเลย บัดนี้ก็เลยขนาดว่าน้ำอยู่อ่าน้ำไหลอยู่ในโฮมยังไหลบัดนี้ก็ไปพุ่นเลยครับ ตากแดดบัดนี้ทดลองเต็มกำลังเลย ยังว่าเต็มกำลังหรอกเหลืออีกสามแผง แต่ก็ถือว่าของเพิ่นนี่มันน้ำมันตื้นนะครับแต่ครบชุดแล้วครับนี่ ฝาปิดบ่อนะครับฝาปิดบ่อลงขันเจียวขันยังให้เรียบร้อยนะครับ ท่อออกสองนิ้วนี่ครับ แล้วได้เชือกเชือกนี่ให้เพิ่นไปนำเบอร์เลิกสามสิบห้าเมตร อ่าเบอร์แปดเลยนะเชือกใหญ่เลยแล้วก็สายนี่ทองแดงแท้สามคูณสองจุดห้านะครับ น่าจะสี่สิบเมตรตัวนี้สี่สิบเมตรเพราะน้ำเบอร์เลิก นะครับก็มีหลายชุด นะครับ ที่เหลือถ้าโทรมากก็คือ บ่เกินสามสิบน่าจะหมดนะครับเพราะว่าส่งมือละสองสามชุดเมื่อวานนี่สี่ชุดนะครับกับลูกค้าที่เพิ่นโอนมาเนาะตามใบที่ผมลงให้เบิ่งนั่นแหละ สมมุตินะครับ น่าจะเดี๋ยวมาไล่เบิ่งก่อนจักชุดละ เอาเอาสมุดบันทึกลูกค้าเนี่ย สมุดบันทึกลูกค้าไหม ไอ้ที่เป็นกระดาษนะเพราะว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนี่เป็นกระดาษ อันนี้เพิ่นก็เมาอยู่หมู่บ้านกับสามสี่ชุด อันนี้คือโปร อันนี้เล่มที่สามแล้วตั้งแต่จัดโปรนี่ นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดน่าจะนี่แหละตัวนี้แมนเบิดเลยตัวใหม่ไอ้ตัวเก่าที่เป็นเขียนเอาไอ้หมู่พิมพ์ไม้โปรนี่คือแมนแมนเบิดครับนี่ แมนเบิดเลยที่พิมพ์กระดาษนี่ อันนี้เขาพัฒนาแล้วครับนี่ <laughs> รุ่นพัฒนาแล้วนี่ตัวนี้แมนเบิดเลย มันกับว่าหลายเพราะว่ามัน ประมาณสามสิบนี่แหละนะครับ ตัวตัวใหม่มากนี่นะนี่ประมาณนี้แหละอ่าหมดแล้วเห็นไหมนี่เมื่อวานนี่ครับมาเมื่อวานช่วงมาเมื่อก็เคยโปรอันนี้แหละมาเมื่อวานนี่มันสี่ชุด นะครับประมาณสี่ชุดนี่แหละ เมื่อวาน อันนี้ก็ตัว ตั้งแต่หลังโปรเพราะว่าสามสิบน่าจะหมดเพราะปั๊มเหลือปลายครับนะ อันนี้เป็นพวกเกา อันนั้นยังบ่พัฒนาไอ้ กระดาษ นะครับผม สนใจก็โทรมาสอบถามได้ตามเบอร์นะครับ เอานี่เดี๋ยวลูกค้าเพิ่นเอาพัดลมด้วยเก็บพัดลมแถม ตัวหนึ่ง นะผมจะ ให้ปั๊มทำงานเอาลงยังสร้างเอาลงบอบอ่ะ เดี๋ยววิธีการทำงานก็คือให้กองมันดับกองควบคุมดับก่อนนะ อ่าดับให้ไฟนิ่งแล้วเขาค่อยขึ้นใหม่นะครับนะ นี่คือคัน คันน้ำดีนะครับ ปล่อยทิ้งเลยเบิดมือเบิดคืนไม่ต้องไปปิดเลยเดี๋ยวเช้ามามันทำงานเองนะครับนะไม่ต้องไปปิดมันเลย เพราะมันมีระบบควบคุมมีเสิร์ชกันฟงกันไฟนะครับ ตัวควบคุมนะครับเสิร์ชกาวนะครับ ไฟเกินไฟกระชากไฟเกิน ตัดเบรกเกอร์ลงดิน นะครับ กอง control ให้ต่อเป็นง่ายๆเลยมีสายแพงให้นะครับบวกลบต่อผิดมันก็บ่เสียอยู่แล้วแฮนด์โลนะตามขันคนเบิ่งคลิปผมนะครับ ถ้าใส่ผิดมันห้องตีดเลย นะครับแต่ว่าเฮ็ดระบบป้องกันให้สองชั้นซึ่งใส่ผิดก็บ่เสียอยู่แล้วนะขันคนเบิ่งคลิปหลายๆปี นี่ครับก็มีตัว สายกันฟ้าออกอันนี้ก็สายปั๊มออกแค่นั้นเองแล้วก็มี มีกุญแจให้ล็อกพร้อม มีสายแท่งกาวให้นะครับ ตัวนี้เมตร เมตรยี่นะครับ สายทองแดงกันฟ้ารอไฟพร้อมกระแพงสามแผ่นนะ อันนี้ของเพิ่นเมาเองเนี่ยสองหมื่นกว่าบาทปกติราคาชุดก็คือสามหมื่นสามพันบาทเนาะที่ลงคลิปไปเนาะที่คนสั่งจอง ราคานี่คือใกล้เคียงกันแต่ว่าเพิ่นมาเอาเพิ่นอยู่ใกล้เนาะ อันนั้นมันรวมทรงรวมหยังไปนะครับนะ สามหมื่นสามพันบาทนะครับนะสามหมื่นกี่เบิร์ดแล้วนะครับผม ก็เหลือพอจักตัวดอกนะครับปั๊ม เอ ซี ดี ซี เนี่ยน่าจะเหลืออยู่สามตัวตัวนี้ นะครับผมเนี่ย เอาสนใจโทรมาสอบถามได้เดี๋ยวสีเงาบ่หันตัดไป เบอร์โทรไหม <laughs> นะครับ ศูนย์เก้าหก สี่เก้าเจ็ดห้าแปดสองเจ็ดนะครับนี่แอดไลน์ค้นหาด้วยเบอร์โทรนะครับ ค้นหาด้วยหมายเลขโทรศัพท์ศูนย์หกสี่สองเจ็ดหนึ่งสามแปดเจ็ดหกกันตภณโซล่าเซลล์นะครับนะ เอาวันนี้ก็ขอขอบพระคุณครับผมเดี๋ยวมีคลิปใหม่กดติดตามเดี๋ยวมี ไอตัวประกอบอินเวอร์เตอร์นะยังไม่ทันได้ว่างเนี่ยลูกค้าส่งของสิเคลียร์ของสินะเอาขอบคุณครับผม